โอ้โอ้ยร้อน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 เฮ้ยเฮ้ยนี่มันโทรศัพท์มันเตารีดเนี่ยโอ้โหเล่นอยู่แป๊บเดียวร้อนแล้วอ่ะ <laughs> อยู่ผมครูอัศวินรีวิวแหลกแล้วมาดูกันว่าจะใช้ตัวเนี้ยฮะ AL19 แก้ปัญหายังไง ไม่ให้โทรศัพท์ร้อนวู้ไปรีดผ้าก่อน <laughs> ไปดูกันเลยปรบมือวู้ แล้วครับเมื่อแกะออกมาก็แบบนี้เลยครับ นี่คือตัวพัดลมของเขานะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับแหมต้องบอกว่าเย็นจริงๆครับเขามีขาหนีบมาให้สองข้าง ถ้าใครไม่อยากหนีบก็ต้องใช้แม่เหล็กนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับแล้วก็มีถุงมือแถมมาให้ด้วยเวลาเราเล่นเกม แล้วก็กล่องของเขานะครับและที่สำคัญครับเขาก็แถมสาย Type C มาให้ครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไว้เสียบแบบนี้ครับปึ๊บเข้าให้นะครับเขาจะตั้งที่ L3 นะครับเราสามารถกดตัวนี้ครับนะครับระดับความแรงได้นะครับ ซึ่งมี 1 2 3ครับแล้วก็ปิดไปเลยนะครับแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับพัดลมมีความเย็นนะครับ เย็นแรงเร็วแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ฮะก็จะทำไอเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับทำให้เรายืดอายุการใช้งานโทรศัพท์ได้ยาวนานขึ้นนะครับ เพราะว่านะครับเครื่องมันจะไม่ heat เนาะมันก็จะเย็นนะครับลดความเสี่ยงที่เครื่องร้อนแล้วก็ดับไงถูกไหมเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับการทำงานต่างๆนะครับป้องกันโทรศัพท์ที่ร้อนเกินไปแน่นอนครับดูนี้ครับ AL19 นะครับวัสดุแบบพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมหน้าจอแสดงเป็นแบบ LED นะครับที่สำคัญครับมีพัดลมพัดทำความเย็นนะครับแบบเย็นเย็นเย็นนะอ่ะนี่วิธีการใช้ครับอ่ะเดี๋ยวดึงออกก่อนนะทุกคนดูสิมันเย็นมากเลยเนี่ยดูสิแป๊บเดียวเนี่ยครับโอ้โห ไอเย็นออกมาขนาดนี้เลยครับกรณีที่เรานะครับอยากจะใช้ตัวที่เป็นแบบนะครับขาหนีบครับเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เสียบนะครับ แบบนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จับโทรศัพท์มานะครับนี่เอารุ่นไหนก็ได้ที่เราชอบเล่นเกมนะแบบนี้นะครับปุ๊บเราก็ดูว่ามันไม่โดนปุ่มเปิดปิดนะครับ หรืออะไรนะครับ ก็ให้มันประคองให้มันอยู่นะครับ จากนั้นครับ ตัวนี้ครับ Type C ครับ Type C ครับเราเสียบเข้าไปเลยครับ ซึ่งเครื่องเขาแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับปื๊ดครับปั๊บนี่ฮะทำงานแล้วนะครับ เจ้าแผ่นความเย็นด้านในนะครับ ก็จะทำความเย็นนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนออกมานะครับ คราวนี้เวลาเราเล่นเกมนะครับ ก็ใส่ถุงมือเข้าไปนะครับทำให้นะครับการเคลื่อนที่นะครับอะไรต่างๆครับมันดูแบบรวดเร็วขึ้นนะครับ มันทันใจเนาะแล้วก็ที่สำคัญครับมันเย็นเจี๊ยบนะครับ แบบนี้ก็สบายๆเลยครับโอ้โหปรบมือ ในกรณีที่เรานะครับไม่อยากที่จะใช้ตัวที่มันหนีบนะครับ แบบนี้นะฮะเราอยากจะนะครับให้มันเป็นฟรีสไตล์ได้ไหมนะครับ เราก็ถอดออกนะครับเนี่ยฮะถอดออกนะครับ ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลยแบบนี้นะครับปุ๊บนะครับ เราก็มีตัวแม่เหล็กมาให้นะครับเนี่ยครับแผ่นแม่เหล็กนะครับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ลอกออกได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับเราก็ไปติดด้านหลังนะครับเราก็เล็งให้ดีนะครับว่าตำแหน่งไหนนะครับที่เราจะเอานะครับ ตัวพัดลมเข้าไปนะครับยังถูกต้องประมาณนี้ครับลองดูนะครับเนี่ยฮะด้านนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเนาะก็จะใส่คราวนี้ก็มาเสียบนะครับ กับสายที่เขาแถมให้นะครับชึบอะแดปเตอร์เราหาเองนะครับนี่ครับเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมาเคืองข้างบนแล้วใช่ไหมเหมือนตอนแรกนะครับมันก็จะสะดวกสบายขึ้น หรือเอาไปใส่เอา power bank ออกไปข้างนอกได้เลยสบายๆครับเราก็สามารถเล่นเกมได้คราวนี้ครับหรือจะไปไลฟ์สดได้สบายๆครับก็ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดที่ตะกร้าได้เลยครับตอนนี้ครับ AL19 ปรบมือวู้ฮู้แม่เย็นเจี๊ยบ